สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีสิงห์และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เรามาฝึกอ่านไพ่กันนะครับ ในหัวข้อสุขภาพ ชาวราศีสิงห์สุขภาพเป็นอย่างไร 5 ดาบ 5 ดาบคืออะไร สุขภาพของคุณอาจจะมีเรื่องของการ เสียใจไปทะเลาะกับใครมา มันมีเรื่องของสภาวะแตกหักเกิดขึ้น มันส่งผลถึงสภาวะจิตใจ อาจจะน้ำตาตกในอยู่ หรือในเรื่องของความคิดซึมเศร้า ในเรื่องของ ความกังวลใจ สิ่งที่เราทำไปแล้ว บางครั้งมันเหมือนจะชนะ แต่มันก็คือการแตกหัก มันมีต้องมีผู้แพ้มีผู้ชนะ มันมีเรื่องต้องจากลา <coughs> มันต้องเป็นเหมือนการแบบว่า มันต้องมีเรื่อง มันจะเกี่ยวกับสุขภาพไหม มันเป็นภาวะทางใจอะ ในกรณีที่เราต้องไปจบกับใคร แตกหักกับใคร หรือเราต้องเลิกล้มทำสิ่งใด มันล้วนแล้วแต่มีผลต่อสุขภาพจิตใจ เป็นอย่างมาก ผมขอขยายหนึ่งใบ ด้วยความไม่รู้ว่าห้าดาบเนี่ย ทิศทางแนวโน้มมันจะเป็นยังไง ขยายเป็นนอนไม่หลับ แสดงว่ามันมีเรื่องของความคิดมากเข้ามาเจือปนด้วย9ดาบ แสดงว่าไอ้สิ่งที่คุณทำไปมันมีเรื่องของการแตกหัก เรื่องของ การล้มเลิกล้มล้าง เอาอย่างนี้เลยล้มเลิกล้มล้าง คือเหมือนคุณไปทำอะไรมาสักอย่างหนึ่ง เสร็จแล้วคุณก็ถึงเวลาที่คุณ ฉันถึงเวลาฉันต้องเลิกจากสิ่งนี้ แล้วก็ตัดสินใจโพะเลย แต่คุณก็ต้องกลับมานึกมาย้อนไอ้สิ่งที่เราทำลงไปนั้นมันเป็นยังไงวะมันใช่หรือไม่ใช่มันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องแต่เราทำไปแล้วลงมือทำไปแล้วมันก็เกิดสภาวะ กลับมาคุ้นคิดเพราะฉะนั้นสุขภาพมันเป็นเรื่องของสภาวะจิตใจภายใน มันทำไปแล้วแล้วก็กลับมาคิด มันไม่ใช่คิดแล้วทำไงแต่บางครั้งอ่ะมันคิดแล้วทำพอทำแล้วก็กลับมาคิดอีก บางคนบางท่านนี่ร้องไห้เลยนะ ร้องไห้ แต่มันก็กลับคืนมาไม่ได้แล้วแหละแต่มันมีสภาวะของการเจ็บปวดใจ ที่เราต้องสละที่เราต้องเลือกที่เราต้องทิ้ง แล้วเรื่องนี้ มันเป็นปัญหาสำหรับคุณไหม มันไม่ได้เป็นปัญหาหรอกมันเป็นประสบการณ์เลยมันเป็นเรื่องของประสบการณ์ในการเรียนรู้ มันไม่ได้เป็นปัญหาแต่มันเป็นเรื่องของ ประสบการณ์การเรียนรู้ว่าบางสิ่งบางอย่างแล้วว่ามันต้องเราทำอะไรไป มันอยู่ที่ใจเราอาจจะ เก็บไว้อยู่ในใจของเรา เป็นความลับที่อยู่ข้างใน เป็นความลับที่บอกใครไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องเก็บว่ะมันก็ต้องถึงเวลาแล้วต้องเก็บไว้ในใจลึกๆมันจะไปฟูมฟายมันจะเสียใจหรือว่ามันจะไปหม่นหมองมันจะ ไปซึมเศร้ายังไงสุดท้ายมันก็ต้องเก็บไว้ในใจ ถือว่าเป็นบทเรียนหนึ่งในชีวิตของเรา มันส่งผลต่อสุขภาพไหมมันก็ส่งผลถึงว่าคุณก็ไม่มีกระจิตกระใจจะไปทำอะไรมากแล้วมันไม่กระชุ่มกระชวยจิตใจ มันอยู่ในภาวะของคนที่แบบว่า หมดไฟหมดแรงหมดกำลัง ต่อไปเราจะดูแลสุขภาพอย่างไร ไอ้เรื่องเนี้ยปัญหาที่อยู่เนี้ย ต้องใจแข็งเลยใจแข็งแข็ง อัศวินดาบ เดี๋ยวคุณก็จัดการได้ คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วคุณต้องเป็นนักแก้ปัญหาอยู่แล้วเดี๋ยวก็จัดการได้เดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไป ทำใจแข็งแข็ง ในเมื่อเราตัดสินใจเราเลือกที่จะทำสิ่งนี้แล้วเลือกที่จะเดินมาจากนี้แล้ว อย่าหันหลังกลับไปมองเป็นบทเรียนบทหนึ่งในชีวิตแล้วอย่ากลับไปหันหลังไปมองเดินหน้าต่อไปทุกอย่างมันคลี่คลายได้ ไม่ต้องไปกังวลใจนะตอนนั้นแต่บางทีอ่ะไอเหตุการณ์นั้นมันก็จะมาวนเวียนวนเวียนของเราอยู่อย่างนั้นแหละ ทำให้นอนไม่หลับ นอนไม่หลับก็เครียด พักผ่อนไม่เพียงพออะไรประมาณนี้มันก็วนๆอยู่ตรงนี้แหละแต่เมื่อไหร่ถ้าเราเริ่มที่จะมีไฟ ราชาดาบ ปัญหามันทุกอทุกปัญหาทุกอย่างมันมีทางแก้ค่อยๆจัดการไปอยากจะเบื่ออยากจะ อยู่เงียบๆอยากจะคิดปล่อยไปเลยให้มันอยู่ให้เบื่อให้คิดไปเลย วันสองวันเดี๋ยวก็หาย อาบน้ำกินข้าวนอน เดี๋ยวก็หายแล้วบทสรุป ห้าไม้ ออกห่างจากคนหมู่มากซะ อย่าไปอยู่ในที่ที่คนเยอะๆ คนเยอะเรื่องแยะวุ่นวาย ออกมาเลยอย่าไปอยู่กับคนเยอะเรามาอยู่ใน ราศีสิงห์มาอยู่ในถ้ำของเรา มาอยู่ในมุมของเราอย่าไปเสวนาหรืออย่าไปสังคมมากนัก มากคนก็มากเรื่องมากคนก็มากความ นะครับผมสุดท้ายแล้วราศีสิงห์อยู่กับคนเดียวอยู่ตัวคนเดียวมีความสุขที่สุด ถ้าอยู่กับคู่อยู่กับแฟนก็อยู่กันสองคนนั่นแหละมีความสุขแล้วอย่าไปมีมากกว่านั้น เรื่องเยอะมีมากก็เรื่องเยอะ อยู่อย่างสงบสงบเป็นราชสีห์ดีกว่า นะครับผมจบแล้ว ราศีสิงห์นะครับผม ปัญหาคนน่ะแหละคนเยอะเรื่องแยะตัดสินใจไปก็ มีเรื่องคนนู้นไม่ถูกใจคนนี้ไม่ถูกใจจะให้ถูกใจกันทุกคนมันก็เป็นไปไม่ได้ เราก็ตัดสินใจตัดจบออกมาจากตรงนั้นเลยฉันไม่ไปยุ่งแล้วราศีสิงห์พอแล้ว ไม่ไปยุ่งแล้ว แต่ในสิ่งที่เราตัดสินใจเราก็กลับมาคิดว่าไอ้ที่เราทำไปมันดีที่สุดหรือยังหรือมันดียังไม่พอหรือมันจะทำให้ใครเสียใจไหมอะไรเงี้ยราศีสิงห์ก็จะกลับไปคิดเรื่องพวกนี้แหละแต่สุดท้ายแล้ว ช่างมันมั่งก็ได้ราชาดาบบอกอย่าไปแคร์ไปสนใจช่างมันมั่งก็ได้อะไรเงี้ย จบแล้ว ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ